เปิ
อุ
ดส้อนสองครับ
ย งามแท้อ้ายปาด ขากับกรอบน้ำถอกขาพูนพูน อู้ยดอกนี้งามหน่อยเนาะ
เห็ดกอ
อ้าวดอกสองสวยกว่าดอกแรก
ปาดดอกนี่พี่น้องแบบงามครับผม
ดอกใหญ่เนาะอ้ายเนาะ
เห็ดกอ
ไปทางจุ่มหน่อยมีจุ่มหน่อยไปหาจุ่มใหญ่เนาะ
สวัสดีครับผม
สวัสดีจ้า สวัสดี FC ทุกคนทุกท่านเนาะจ้าที่เขามารับชมช่องแม่กิ๊กพาลุยจ้า
สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่ FC ทุกคนทุกท่านครับผม
ทั้งที่อยู่ในประเทศและก็ต่างประเทศเนาะจ้า
แม่นครับผม
มื้อนี้พบกันวันที่4เนาะไอ้วันที่4ธันวาปี 66จ้าพี่น้อง
แม่นครับ
วันนี้แม่กิ๊กก็พ่อกิ๊กกับพาเขาป่าหาเห็ดคือเก่าละจ้า ที่การเฮามื้อนี้มาใส่ไอ้
ป่าน้องเมฆครับผมป่าน้องเมฆตำบลห้วยขาอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีคือเก่าครับผมมื้อนี้
ค่ะป่าลางเนาะจ้าบ่ได้ขึ้นภูจ้ามื้อนี้ เพราะว่ามื้อนี้สิได้ส่งเห็ดให้พี่น้อง FC เนาะจ้า
แม่นครับมาแบบฟ้าวๆครับผม
จ้าเดินไปชมกับแม่กิ๊กพ่อกิ๊กจ้าหาเห็ดแบบฝ่าๆสิได้สิหมานบ่เนาะจ้า มาหาผักอบแอบน้ำจ้ามื้อนี้ไปกันจ้า
ไปกันครับผม เข้ามาห่มกอคือเก่าครับผมหาเห็ดกอก่อนครับผม
ดอกแรก
ดอกแรกแหกหมานคือเก่าครับผมเป็นเห็ดกอ ดอกสวยๆ
ขาอ้วนแห้งเนาะไอ้เนาะ
แม่นขาวอวบๆเลยครับ
อุ้ย ดอกอ้วน อ้าวดอกสองสวยกว่าดอกแรก
ดอกง่ายดีเนาะ
จ้ะใหญ่กว่า
ปาดทองขาวบ่เมื่อกี้
ขาวละเนาะอ้ายนั่น
เอ้
<laughs> ป่านนี้แล้วบ่ขาวจังได๋
ย นี่ครับผม
อีกจ้า เอาใหม่บ่ขึ้นเลยอ้าย
<laughs> หากหลาย
จ้ะ เฮ็ดแดง
แดงลังสำครับผม
อู้ขาใหญ่หน่อยเนาะ
อุ้ยมันขายเห็ดกอ
พุ่นน่ะ จ้ะ
เห็ด
เฮ็ดนั่นอ้าย
แดงลังสำ
แดงน้ำช้ำอันนี้จะเป็นแดงกอเนาะ
แม่นครับ
จ้ะ ใบใหม่ติดหลังเนาะ
ปาดดอกนี่พี่น้องแบบงามครับผมโอ้ยขาเป็นขาครับ
เอ้ ย ขาอวบๆเลยจ้ะ
แม่น อ๋อเหลือดอกหนึ่งครับผม ปึ๊บ
เบิ่งเพิ่นเคลียร์ว่ามันสิบ่เหลือบ่อ้าย
ปาด
ดอกใหญ่เนาะอ้ายเนาะ
เห็ดกอ เอิ้นเป็นเห็ดกอเหลืองซะเนาะ
<laughs> เพิ่นบ่แดงบ่
แม่นเพิ่นบ่แดง
แต่ว่างามแฮงเนาะ
แม่น
พี่อีกดอกนึง
ใช่ล่ะ โอ้
มาดอกนึงบ่เนี่ย
เอา ให้เพิ่นเกือบเต็มดอกแล้ว
เนาะ
<laughs> แม่นครับ ถือกินไปแหวกหนึ่งครับ
มีมดแดงด้วย
เอ้ยแบบงามอยู่เด้อครับ
เนาะเรียกไปพี่น้องนี่ หนึ่งดอกจ้ะ
แบบงามเนาะดอกนี้เนาะ
แม่นจ้ะ
เฮ้ย
เห็ดแดงสวยๆจ้ะ
ขายาวเนาะ
จ้ะ
แม่กินสีเบิดครับพี่น้อง
เห็ดกอคือกันเด้อจ้ะพี่น้อง
นั่นท้องขาวอยู่ครับ
จ้ะ
แต่ว่าทางหลัง <laughs> สีเบิดบ่
แต่พลัง ขาวคือกัน พลังขาวคือกันจ้ะ ใบตองเพื่องหน่อยเนาะ
ยังแหล่ครับผม
มันจักดอก อุ้ย
หัวหน้าเพิ่นเพิ่นน่ะ
มานาเพิ่น กำลังจะมาเฝ้าไว้
<laughs>
ท้องขาวอยู่เนาะ
แม่นครับหลังแหล่ก็ยังโอเคอยู่
เอาไว้เพิ่นดอกนึงเนาะ
แม่นแม่น
เพิ่นอุตส่าห์นอนเฝ้าจ้ะ จ้ะ หลายดอกอยู่มันเป็นจังไดอ้ายเบิ่งก่อนดู ดอกนี้น่าจะบ่ได้ เอาดอกนี้
เอานี่ได้เนาะ
ดอกนี้ได้ท้องขาวสวย ดอกเป็นเชื้อราแห้งจ้ะ
<laughs> มีกี่เกียร์ลมบองงองเลยครับ
มีขี้เกียจลม จูมเพิ่นเนาะ
แม่นครับ
เพราะว่าจูมเพิ่นสิอยู่ใต้ใบตองนะจ๊ะพี่น้องมันขี้เกียจลมทนแล้วจ้ะ จูมเพิ่นเนาะจ้ะ
บานหลายดอกอยู่ครับ แต่ก็บานใหม่ๆบานงามๆครับ
ท้องขาวอยู่อ้าย
เนาะ
จ้ะ
โอ้นกน้อย
ก็เป็นโมงของเพิ่นอยู่ จ้ะ จ้ะ ดอกนี้ใหญ่แฮงเนาะอ้ายเนาะ
เทศกอดอกนี้พี่น้องเนี่ย
บานๆท้องขาวๆจ้ะ
ลังแหล่ครับผม
จ้ะ
ลังแหล่ก็เริ่มเป็น
คาร์บอย
หมวกคาร์บอยแล้วเนาะ
แต่ยังได้อยู่จ้ะท้องเพิ่น
เอาเล่มเป็นหนึ่งไว้ครับผม
มีดอกนึง
หนึ่งก็แจ่วสมๆแซ่บๆครับ
จ้ะ น้ำจิ้มแจ่วค่ะเฮ็ดน้ำจิ้มซีฟู้ดเนาะค่ะบ่แกงเฮ็ดอันนี้
แม่นครับ
แซ่บจ้ะกินกับตำบักหุ่ง
แม่นบ่นั่นดอกนั่น
เนี่ย แม่นอยู่อ้าย นึ่งกินกับส้มตำก็ได้ค่ะ
อุ้ย
โอ้ยขาเพิ่น ยาวคัก นี่ง่าย จ้ะ พวกนี้
งามอยู่เนาะ
จ้ะ
หายากกันเติมเลยครับโอ้ดีดอกหนึง โอ้บ่ได้ดอกเมื่อกี้
ไว้เชื่อเนาะ
นี่ดอกนี้ได้
ขาวอยู่เนาะ
น่าทองขาวโอเค
ที่สองสาม
โอ้หลายดอกอยู่เมื่อกี้ นี่ครับผม
จ้ะ
สองสามดอกครับ
งามเนาะนี่เนาะ
แม่นห่มที่ว่าบานงามครับ
นี่บานสวยดอกก็สีเหล่ๆ จ้ะ จ้ะ
แต่ใบตองแม่นบ่
เห็นแต่ขาว้าว
ว้าย
ไม่ได้แล้วจ้ะ
โอ้
สาวแหล่ดอกนี้สวยมากเลยค่ะ
งามเลยเนาะ ทั้งขาทั้งดอกเนาะ
จ้ะ
นี่ครับ ป๊าดขาขาวจนพูนพี่น้อง
สวยคือกันเลยนะ
ขายาวๆ
บานสวย จ้ะ
อืดสองดอกงามอยู่ครับเอาหากไม้หัดไว้
เนี่ย หักใหม่น้อยๆเนาะ
คันดึงขึ้นเพิ่นแตกเด้นะ
จ้ะ
โอ้ยดอกงามเนาะ
งามน้อยเนาะ เดี๋ยวสวยจ้ะนี่ บานสวยๆจ้ะนี่ดีกว่า
ในเอาออกมาเลย ขาขาวๆยาวๆขายาวดีเนาะ
เม็ดอันนี้เป็นขายาวตัวท้องขาวๆ
นี่ มีดอกนึงข้างหลังเมื่อกี้ ข้างขานี่
จ้ะ ตัวนี้หน่อยได้ ไก่หยาพ่อมเปล่าได้เนี่ย
แม่นตัวบาดมือประคมมีดครับ
บาดไว้ใช่ด้วยอันดอกนี้มันตัด เพิ่นลุยลากก็ไว้เพิ่นเป็นเชื้อเอาแต่ดอกได้เนาะ
แม่นครับ เอาสอนสอง
ส่วนสองได้ทีนี้
นะ
แต่ว่าหกแน่จ้ะ
นี่ดอกนึง บานพอดีเลยครับ
จ้ะ
โอ้ยบานงามๆเลยครับ ของขาวๆเนาะเมื่อกี้ขายาวๆจุ่มก็มีข้างหน่อยเนาะ
แม่นจ้ะ จ้ะ
อะไรบ่ ได้แล้ว
ได้จ้ะ
คนนี้ดอกนึงเมื่อกี้
นี่เด้กายไอ้กายไปนี่
ได้บ่
นี่เด้
ใบไม้หลายๆครับพี่น้อง
พี่อีก
ส่วงถือส่วงใบไม้โลนครับ
อุ้ยขาเพิ่น
โอ้ขายาวแฮง
มันมีสัญญาณบ่ลายคือเต่ง
ดอกนี้งามแฮงครับ
งามนะ
อู้แต่มาแต่ขานี่แหละผม
เนาะ
ยาวดีแฮงครับ
หุ่นนางแบบ
พอดี พอดีกับหนึ่งจิ้มแจ่ว ผู้บ่มักแกง
จ้ะ
ถ้าผู้มักแกงก็แบบแซ่บครับนุ่มดี
มาแกงกับแกงเนาะ
แม่นครับ
จ้ะ
ดอกนี้เนาะ ขาวขาว ขาวเป็นขาว เฮ้ย งามแฮง
บ่เอาดอกนี่เอาดอกนี่ โอ้ยหอยไม่มีเปลือก
ขายาวๆ
ป้าดโถ
ขายาวเนาะ
ยาวแห้งจ้ะ
อันสอนให้ ดอกนี้สีแหลงงามแฮง
เจ้าเหล่สวยเนาะ
งามคักเนาะ
จ้ะเหล่สวย
โอ้ยงามอยู่ครับ
จ้ะ นี่อ่ะบานขึ้น สีแดงก็มีราคาอยู่
โอ้ยงามเนาะ
จ้ะ
มีแต่บานงามๆขายาวๆอีกคือเก่า
จ้ะ
เอ้ย
จ้ะ
คนอยู่ข้างในไม่คิด
นี่บ่
เอาตัวนี้ก่อนบ่
ตัวนี้
บานสวย
โอเคดีบ่ จ้ะ
เอาตาสองครับผมนี่
ตาหนึ่ง เต็มไปแล้วนะคะนี่ตาสอง สีดอกแดงๆพี่ไอ้
เห็นละ เอา นี่เขาแดงๆบัดงาม
สีแดงๆนี่อยู่กลางทางเลย กลางทางยางเลยจ้ะ
<laughs> บ่อย่างเขา
แดงหนาจ้ะ
ทำหลายเนาะ
โอ้ย แดงหนาจ้ะ
อุ้ยแพ็คคู่เลย
อุ้ยแพ็คคู่เลยจ้าสวยๆจ้ะ จุ่มขึ้นจ้ะแดงหนา
จูงามครับอันนี้
จ้ะ
นี่คืองามครับ ขาขาวๆ
จ้ะ
คือเก่าครับผม นี่ก็งาม
งามคือกันเนาะ จ้ะ กำลังโพดิน จ้ะ
ดอกนั้นเอาไว้ซะเด้อเด้อ
ไม่ได้เจอป่ะ
แม่น
อันนี้อยู่ในดินทรายเนาะ
แม่น
ใหญ่เลยจ้ะ
โอ้ยแย่งกัน
เป็นหมูอยู่เท่าไหร่
สามเนาะสี่
สี่ด้วย
สามสี่ดอกอยู่ครับ งามครับบานงาม อ้าว
เป็นเชื้อค่ะ
มาแต่หยองดอกเดียวไปบ่ไหวเลย
ไม่ไปไม่ไหวแล้ววะ
<laughs>
เราจะเป็นเชื้ออยู่นี่แล้ววะ จ้ะ จ้ะ เราไม่ไหวบนนี้
ได้ งามด้วยนะ
จ้ะ อีกจ้ะ บนอีกข้างในไอ้
บานมันงามเนาะ
อู้
ขาเพิ่น
ขายาวดีเด้ ดอกเดียวกันไหม
ใช่
<laughs> นี่อีกดอกหนึ่งจ้าจุ่มอยู่เด้เนี่ยจุ่มใหญ่
ดอกเดียวกัน
อุ้ยขาเพื่อน พูดอีกข้างอ้ายเพื่อนดอก
ใบไม้ลายเนาะ
นี่จ้ะ จุ่มจุ่ม
<laughs> จุ่มงามเลย
จ้ะ
พูดอีกดอกนึงอีกพูด
จ้ะ
เอางามๆอีกครับผม
เอ้ยงามอีหลีไอ้พี่ดอกนึง ดี
โอ้บานงามๆเลยเนาะ
แม่นจ้ะ อึบ นี่จ้ะ พี่จุ๊บเพิ่นน่ะ
จุ่มเพิ่นครับผม
ดอกจุ่มเพิ่นจ้ะ
นี่ครับดอกนึงครับผม โอ้ขายาวๆเลยครับงาม
ดอกนี่
บานใหญ่งามเนาะ
งามแฮงจ้ะ
แบบ
ค่ะ
อะไรปะ
ดอกย่างกายดอกนี่ แนมลบมาเห็น
ไม่ได้
เอา
บ่เอาดอก
เอาไว้เป็นเจอเนาะ พอกิ๊กว่าเอาดอกนี้แทนพอกิ๊กว่า ขายาวๆนะพอกิ๊กมากจ้ะ อีกจ้ะ สามสวยๆเลยเนาะ อีกจ้ะ
เอ้ยดอกนี้งามแฮงครับ
จ้ะ ดอกนี้จ้ะ ขายาวๆจ้ะ
บานใหญ่ขนาดนี้
จ้ะ
หรือว่าทองขาวขาขาวคือเก่าครับนะ
นี่จ้ะดอกนี้จ้ะ
บานแข็งได้บ่เป็นเชื่อไป
เป็นเชือก
ผู้ดอกนั้นมันจิ เห็นบ่
จ้า
น่ะดอกนั้นงามครับ
จ้ะ เป็นกะหรี่ของเพิ่นดีได้หน่อยเนาะ
แม่นไม่ต้องปลูกไว้ โอ้ยดอกนั้นงามเลยเป็นจังไดดอกนี้โอ้ยขาเป็นไงเนาะ
จังว่า จ้ะได้อยู่จ้ะ
ไปตองข้างทะเล
โอ้ย
โอ้ขา
ได้อยู่บ่ล่ะ
ได้อยู่ได้แต่ดอกเนาะ
จ้ะ ดอกนี้จุ่มๆจ้ะ
แบบงามเนาะ
โอ้ยดอกนี้งามหน่อยเนาะ
คิดโก้ครับผม
จ้ะ ดอกนี้กะหรี่อยู่ดีขนาดไหน
<laughs> งามเนาะ
งามแล้วเนาะ จ้ะ
เปิ
อุ
ดส้อนสองครับ
ย งามแท้อ้ายปาด ขากรอบๆน้ำทองขาจูนพูน จ้ะ
เอ้ยดอกน้อยก็งามเนาะ
ดอกใหญ่ดอกหน่อยแต่ก็งามทั้งสองเนาะ ดอกหนึ่งจ้ะ อึบ
บานสวยอยู่เลยครับ
จ้ะ นี่อ้ายดอกจุ่มกันนี่ แม่ บ่ได้ตัดขาเลยดอกตูมเพิ่น
<laughs>
จ้ะ ดอกนี้ตัดขาจังไดเนาะ โอ้เอาบ่ได้แล้วจ้ะ
ดอกนี้งามแน่นอน
งามจ้ะนะคะของเพิ่นขาวจนพูนเลย จ้ะ ดีได้
ดอกงามอยู่ครับ
จ้ะแต่บานนะเนาะ
บานงาม
จุ่มมันก็ยังมีไอ้ตัวเนี้ย
เนาะ
พี่อีกจุ่มนึง เห็นห่างแน่เนาะ
นี่เอาดอกนี้เนาะ
เอาไม่คิดว่าเห็นดอกนี้
<laughs> สีเป็นดำแฮงเนาะ
เหล่แห้งไหม
แหล่
สาวเหล่เอ้ยอุ้ยพุ่นติดต่อไปพุ่นได้
แม่นบ่
เหล่เหมือนกันเลยพี่เด้ เนี่ย สีเดียวกันเลย สีอะไรจ้ะ
จุ่มสีหนึ่งบานสีหนึ่งเนาะ
เพิ่นบานมาเพิ่นก็สีเดียวกันนี่บ่จังได
บ่ฮู้แล้วจ้ะ
โอ้อันนี้แสบหลายบ่เอาไว้เพิ่นกินซะซั่น
โอ้ยเอาบ่ได้
บานงามเนาะ
แม่นครับ
จ้ะท้องขาวๆเลยจ้ะ แข็งดีจ้ะ
ตัวนี้ออกหลังแหล่ออกเขียวๆเนาะ
จ้ะ งามเลยไอ้
ครับ ขายาวๆขาวๆ
นี่นะโอ้เพิ่นเหลือกินสาวซ้ำหน่อย <laughs> ดอกบานเพิ่นว่ากิน ให้เพิ่นกระจักขวมเนาะพี่น้อง
อุ้ยขา
งามแฮงเนาะ
โค้งๆเลยเนาะ
ปูนอ้ายสามก็งาม นี่ไปทางจุ่มหน่อยนี่จุ่มหน่อยไปหาจุ่มใหญ่เนาะ
แม่เอาจุ่มใหญ่นี่ก็ไม่คิก
นี่ก่อนมันเนาะ
จ้า จุ่มใหญ่ งามครับ
เฮ้ เพราะว่าเท่านี้ปลาเป็นขึ้นภูเนาะ
แม่นเอาได้อยู่
ได้อยู่จ้ะ
ไปหยังบาดนี้หล่มทั้งแข้ง
แม่กิ๊กว่าโดนพอกิ๊กยางไก่มาเหนียวหันนะ นี่จ้ะ
ป้าดอก
งามคือกันเนาะ จ้ะ
ดอกงามอยู่เนาะแถวนี้เนาะ
งามเพิ่นกำลังออกเพิ่นออกที่หลังหมอ เพิ่นบ่ได้ออกก่อนเนาะ แต่มอน
ตัวบานแล้วก็มีตัวจูมก็มีครับ
แม่นจ้ะ
โอ้งามอยู่ครับทองขาว
จ้ะ จ้ะ อีกอ่ะ พี่อีกอ่ะ
ก็ได้
ดีเด้อ
โอ้ นึกว่ามันตัวผลตัวนี้วะเอ้า
ตัวนี้ก็มีตัวผมก็แม่น
หาเงาเนาะ
จ้ะ
ไปสั่นตัวผู้อีก
ตาสองห่อนะเครื่องนะเด้อ
ตาสองก็ครึ่งแล้วครับผม ตาแรกเต็มไปเรียบร้อยแล้วครับ
จ้ะ อ้าว ออกใหม่เด้อค่ะเด้อ
งามอยู่เนาะ
สัญญาณที่ดีได้อเนาะไอ้เนาะปลาลางก็ออกใหม่เนาะ
แม่นครับ
น้องดำอีกจ้า
ได้เวลาพากลับบ้านแล้วครับพ่อใหญ่แม่ใหญ่ FC ทุกคนทุกท่านเด้อครับผมบัด ไปลงผลงานกันเมื่อกี้ว่าได้เฮ็ดหยังเนี่ยครับผม ผลแล้วครับไปสรุปอยู่ใกล้ๆรถครับผม มาครับผลงานกันครับผม มาหอดรถแล้วเด้อครับผลรถครับจอดอยู่พูด นี่ครับ
ใจรถนะคะ
แม่นครับผม ผลงานเมื่อกี้ก็พอกี้ครับมื้อนี้ ว่าได้หลายปานใดครับผม
ทางไหม
นี่ จัดสวยๆเลยครับผมดอกงามๆครับพี่น้อง
หาแบบฟ้าวๆค่ะมานี่ก็ถือว่าหมานอยู่จ้ะ ก็เป็นเห็ดเมื่อเช้าก็ได้เฮาก็ได้เข้าฮ่มเห็ดกอแดงน้อยเนาะ
แม่นครับ
เห็ดกอแดงก็ได้แน่อยู่จ้ะแต่ว่าก็บ่หลายปานใดเนาะเพิ่นสิเริ่มเบิดไปแน่แล้วล่ะจ้ะออกมาดนแล้วเนาะ
แม่นครับ
กันมีกอแดงเห็ดนาเลเห็ดแดงหนาจ้ะ
แม่นครับ
จ้ะตานี่เต็มค่ะส่วนตานี่ก็บ่เต็มปานใดเนาะจ้ะ
แม่นครับ
จะเป็นเห็ดนาเลกับแดงหนากับเผิงเขากำสองดอกว่า
แม่นครับ
<laughs> เห็ดเผิงบ่ค่อยมีเนาะช่วงนี้เนาะ
แม่นครับ
แต่ก็เป็นตาสีออกต่อไปอยู่ค่ะเพราะว่าดินเพิ่นก็ยังซุ่มอยู่จ้ะ
แม่นครับผม
จ้าพี่น้องสำหรับคลิปมื้อนี้เนาะจ้าวันที่4 ธันวาปี66จ้าพี่น้องแม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็ฝากไว้นำอีกคลิปนึงเนาะจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งนำจ้าเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่องแม่กิ๊กพาลุยจ้า แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็ขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามทุกการติชมทุกกำลังแรงใจคือเก่าจ้า ขอบพระคุณ FC ทุกคนทุกท่านเนาะจ้าที่เขามาให้กำลังใจแม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กจ้า
ครับผมขอบพระคุณหลายๆครับผม
สำหรับคลิปมื้อนี้แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กฝากไว้เพียงส่ำนี้จ้า เอาไว้พ้อกันใหม่มื้อหน้าว่าแม่กิ๊กสิพาไปหาหยังพิกัดใดจ้า นี่แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็ขอตัวกลับบ้านก่อนจ้าขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับผมสวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่ FC ทุกคนทุกท่านครับผมขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามทุกการติชมทุกกำลังแรงใจคือเก่าครับผม ขอบพระคุณหลายๆครับผมที่เข้ามารับชมช่องแม่กิ๊กพาลุยครับผม ขอบคุณครับผมกลับบ้านครับผม